ค่ะกับสวัสดีงามๆพ่อแม่พี่น้องปองไปสู้ขู่สู่คนเนาะค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ทางช่องพร พารวยค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้มาตามต่อเนาะค่ะวัดสระมณีเนาะค่ะพี่น้องค่ะค่ะสำหรับ FC แฟนช่องเนาะค่ะที่เขามาเบิ่งมาชมคลิปนี้แล้วเนาะค่ะถ้ามักถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ค่ะพี่น้องค่ะเพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่อง สำหรับท่านผู้ชมที่เขามาใหม่ก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ค่ะเพื่อที่สิบ่ได้พลาดข่าวสารดีๆเด็ดๆจากทางช่องพร พารวยเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะวันนี้แอนได้ข่าวไฟไหม้นะคะพี่น้องเนาะแอนก็สิพาไปเบิ่งไปชมนำกันเนาะค่ะว่าเป็นจังใดแน่เนาะค่ะพี่น้องค่ะมาไปรับชมรับฟังพร้อมๆกันเลยจ้า มื้อนี้ก็เดินทางมาเนาะค่ะสืบต่อเนาะค่ะกับสู่น้ำโชคนะคะพี่น้อง
สู่นำโชคนะคะฝากช่องน้อยๆสู่นำโชคในเด้อจ้ะเด้อช่องใหม่ค่ะพี่น้องค่ะช่องใหม่
ค่ะ ค่ะอ้าวค่ะพี่น้องค่ะจัง
ฝาก FC ของทางช่องแม่พรนำเด้อค่ะ
ติดตามให้ได้เด้อค่ะพี่น้องเด้อสู่นำโชค
ค่ะ สู่นำโชคนะคะ
ค่ะเอาเฮาสิไปตาม
ค่ะ
ที่เด็ดของวัดสามณีเนาะ
จ้ะ
ค่ะเพราะว่าเป็นหยังค่อยไฟใหม่
ไฟใหม่นะคะ
นะคะเฮาไป
จะตามกันมาค่ะ
รับชมรับฟังเลยเนาะค่ะสู่นำโชคค่ะพี่น้องค่ะ
จ้าสู่นำโชคค่ะสวัสดีค่ะ
พ่อคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะคุณพ่อดูแลอยู่นี่เนาะค่ะเนาะ
โอ้ย
ว่า
มันก็ได้ยินเสียงอยู่ว่ะอยู่ได้นี่ละ
ค่ะ ค่ะพรพารวยค่ะพ่อพรพารวย
จังว่าเนี่ย
ค่ะค่ะ ค่ะเป็นยังไงก็ที่มาที่ไปของไฟไหม้เมื่อวานนี้พ่อ
อันผมก็อยู่นี่แต่ว่าผมมัน5 โมงเนาะ
5 โมงก็คือเตรียมตัวสิกลับบ้านกลับช่องบ่
โอ้มันกลับแล้ว
โอ้กลับแล้ว
กลับไปแล้ว
โอ้โอ้โอ้ค่ะ
กลับมาตั้งหน้าผมก็มาเห็น
อืม
คนหลายเลยก็เลยเขามา
โอ้
ใส่สุดเองก็ไปหน้าอยู่ดอก
โอ้โอ้ค่ะ
เขามา เดี๋ยวไฟมันลัดวงจร
โอ้ไฟเกิดไฟฟ้าลัดวงจรเนาะพ่อเนาะ
แม่น ก็เขาเจ้ามาเอามาตรวจแล้วเจ้านายเพิ่นก็มาแล้วเจ้า
โอ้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 แต่ที่แน่ๆก็คือเอารถคันนี้ออกบ่ทัน
โอ้ออกไปได้แล้วเพิ่นล็อกหมด
โอ้เพิ่นล็อก
ผมใหม่ก่อน
โอ้โอ้โอ้
รถออกบ่ทันดอกคันนี้เพราะว่าโชเฟอร์มันล็อกไว้
อืม ค่ะ อืม อืม
ออกบ่ได้
อืม
เบรกมือพร้อมเลย
โอ้ ทะเบียนรถ
นี่มี6 5นี่
65เนาะพ่อเนาะ
โอ้บ่มีขายแล้ว
เออ65นี่บ่มีขายแล้วเนาะ
บ่มีขายแล้วรถที่นี่ก็บ่มี
โอ้65เนาะค่ะตรงกันกับเลขอาจารย์สวงพอดีเด้อค่ะพี่น้องเด้อตรงกันกับเลขอาจารย์สายจวดเนาะค่ะอาจารย์สวงเนาะค่ะของอาจารย์สวง
แม่นแม่นแม่น
065วันนี้ อันนี้เพิ่นของเพิ่น 65 ค่ะ เนี่ยเนาะค่ะ
เป็นหยังคือไหม้นี่ค่ะพ่อ
ไฟลัดวงจรเขามาตรวจ
ไฟลัดวงจร
เขามาถ่ายมาเอาวิเคราะห์วิสูจน์เบิ่งแล้ว เพิ่นว่าไฟคันอ้าวอยู่หั่นน่ะ
โอ้ ไฟฟ้าลัดวงจร โอ้ ก็กุฏิเจ้าอาวาสนี่ก็บ่อันนั้นเนาะ ก็ถือว่าเสียหายไปบางส่วน
มันไหม้
บ่ทันมันว่านี่รถ
บ่ เพิ่นล็อกไว้ในหั่นเลยรถเนี่ย ไอ้โชเฟอร์ล็อกไว้หมด โอ้ อยู่ออกก็บ่ได้ อันไหนก็ออกบ่ได้ดอก
โอ้ โอ้ ล็อกไว้ ล็อกไว้ มันออกบ่ได้ คันถ้ารถบ่ล็อกสิขับออกทันเนาะพ่อเนาะ
แล้วเพิ่นก็บ่อยู่ พระครูบ่อยู่ เพิ่นไปหนองหานต่อ
ค่ะ
เพิ่นเอารถคันนี้ไปซื้อ ไปส่งเลี้ยงแล้ว กลับมาเพิ่นมาจอดไว้ ยาเนี่ย ยายังอยู่ทางนี้เลย
อ้าว
บาดนี้จอดไว้ปั๊บ โชเฟอร์ก็ล็อกหมดเลยนี่ ล็อกปั๊บ เพิ่นเลยไปอีกรอบนึง ไปกับพระครู ไปกับครูเพิ่น ครูโรงเรียนเพิ่นนี่ล่ะ โรงเรียนเพิ่นนี่ เพิ่นไปอีกรอบสอง ไปหนองหานอีก เพิ่นบ่อยู่นี่ตอนไฟไหม้
โอ้ ค่ะ รถนี่ท่านได้พ่อ 3-4 ปีไปนี่ฮะ
โอ้ย พ่อไปนี่
เนาะ
รถพ่อ 5 ปี 3 ปีแล้วบ่วะ บ่ได้พ่อนี่รถไอ้เอี้ยนเล็กนี่ไหม นั่นน่ะพ่อนี่ บ่ เดี๋ยว โอ้ พ่ออยู่ตัว
โอ้
พ่อ
5 5 5 5 พ่อ ซ้ำกันกับรุ่นของอันสุนำโชค ซ้ำกันรุ่นเดียวกัน
เดี๋ยวเขาจะมาแกะ เขาจะมาลากเอามื้อนี้ล่ะ
แม่นรีโวรุ่นเดียวกัน
แต่อันนี้มันสี่ประตูเนาะ ไหม้วอดค่ะพี่น้องค่ะ สี่ประตูเนาะค่ะ
หมดเลยนะ
ทะเบียนรถ 65 ค่ะ
เนี่ย ขอนแก่นนี่
บ่มีขายแล้วเด้อค่ะ ลอตเตอรี่นี่บ่มีขาย
โอ้ย แต่ 2 ทุ่มแล้วก็จะ
เออ
เจ้ามือเขามารอบที่นี่แล้วเจ้ามือ
บ่
มื้อเช้านี่แผงมาสองแผงสามแผงพุ่น
พุ่นน่ะพี่น้อง
เจ้ามือก็มาพร้อมรถเนาะ หวยเอกชนมาพร้อมเลย
เออ
รัฐบาลมายามมื้อเช้า
ค่ะ <laughs> เออ โอ้ มันเครื่องปั่นฟอกปั่นไฟบ่พ่อ
บ่มี บ่มี
เออ นั่นมันหยัง เครื่องตัดหญ้า
หม่องเคียงตัดหญ้า หม่องนี้หม่องเก็บของเพิ่นนี่
โอ้ ค่ะ
เคียงตัดหญ้าเนี่ย เคียงตัดหญ้าเฮาอยู่เดินนะ อันเคียงพายก็มี
โอ้ โอ้
เคียงพายก็มี แต่ตัวนี้เป็นเคียงยู้
ค่ะ
ตัดหญ้าเดิน
โอ้ คนก็สิเล็งใส่ทะเบียนรถนี่แหละเนาะพ่อเนาะ
โอ้ย เล็งเล็งเล็งใส่คักหลาย มันเคยออกเด้
เออ หยังอันที่อยู่เด้พ่อ ที่อยู่วัดนี่
เอาวัดสระมณีนี่
เออ
บ้าน
บ้านตรงเลขที่ไฟไหม้
บ้านเลขที่ บ้านเลขที่ 54 54/2
54/2
54/2 นะคะเด้อค่ะ
แม่น
บ้านเลขที่วัดมันบ่คะ
แม่น
บ้านเลขที่วัด บ้านเลขที่วัด 5 5 หยังก็พ่อ
54/2 นี่ล่ะ
54 54/2
ประมาณหมู่
542 เนาะ 542
มันเป็นหมู่ 2 นะ
ก็ยังอยู่ในเลขดังอยู่เด้เนี่ย 2 542 แม่นค่ะ อยู่ในเลขดังนะคะพี่น้องเด้อค่ะ บ้านเลขที่วัดเนาะค่ะ 542 ค่ะพี่น้อง
มันเคยออกนี่เลข 65 นี่แหละ
ค่ะ
โอ้ เลขงาม 542 ก็งาม
ค่ะ 542 ทะเบียนรถ 65 ค่ะพี่น้อง
มันบ่ได้ขยายหลายนะ มันเลขสามตัวสี่ตัว มาซื้อสองตัว
เออ เนาะ กลับไปกลับมาแข็งๆ แล้วเนาะ
แขนให้หลายอยู่
95 ได้อพ่อ
คันบ่ออกงวดนี้ก็งวดหน้าเลย
แม่นบ่พ่อ บ่เกินนี่
6 กับ 9 ตัวเดียวกัน
เออ
บ่เกินสองงวด บ่ออกงวดนี้
ดัง 65 เพิ่ม
งวดหน้า
95 เด้เนาะพ่อเนาะ
เออ แม่นๆ 95 มีสิทธิ์
กุมภาเมียนมันนวด
เมียนเลยแม่นบ่พ่อ มีเท่าใดเมียนให้
วันที่ 16
เออ อัดมันไปเลยเนาะ เนาะ พันคูณพันเลยเนาะพ่อเนาะ
โอ้ย เลขตัวนี้มันเคยได้เนาะ เลข 65 มันก็ออกงวดหนึ่งแล้ว
ค่ะ
ของเพิ่น
ต้องเห็นตัว พูดให้เพิ่นนั่นนั่นนั่น
เนี่ย ตัวใดพ่อ
งบประมาณบ่
เออ
อันนี้
โอ้ อันนั้น 550 เนาะ ติดกัน
อันนั้นมันบ่คือป้ายดอกเด้อ
แม่นบ่
บ่ บ่ บ่
บ่คือป้าย
กุดนั่นบ่แม่น
เออ บ่ เขามันสิลายไปหน้าเนาะ
แม่นนะ บ่ต้องไปเว้าหลายไปนั่น
เออ เอาเว้าตัวนี้แข็งๆ
เอาตัวแข็งๆ คือหมกฮวกเนี่ย
เออ เอาแข็งๆ คือหมกฮวกนี่เนาะ ตัวนี้เลยเนาะพ่อเนาะ
แม่นเนี่ย
65
บ่ต้องเว้าไปหลาย
มันสิหลายตัว
แม่น
มันสิเปลืองเงิน
ผมมักแบบนั้น ผมเป็นคนมักเล่น
ค่ะ ค่ะ
แม่นอยู่
ผมเป็นคนมักเล่น บ่เว้าไปหลาย
แข็งๆ นี่แหละ
เอาพระอาจารย์มาแต่ไสซั่นค่ะ ปู่มาแต่ไสค่ะ ปู่
จากบ้านโคกนี้
โอ้ ค่ะ นมัสการเจ้าค่ะ เอามาถามข่าวถามข่าวคือกันบ่ปู่
มาถามเบิ่งข่าวเพิ่นนี่ เพิ่นรวยหลายบ่ เพิ่นยังเผารถถิ่ม
โอ้ รวยหลายจนเผารถ
รวยหลายจนเผารถถิ่ม
เออ
วัดสมณีปู่ วัดสมณีรวยอีหลี เบิ่งแต่โบสถ์รถ
เออ โบสถ์นี่สุดยอดเลยเนาะพ่อเนาะ
ไฟฟ้ามันเกิดเอง
เป็นอุบัติเหตุเนาะ
บ่อยากให้เกิดดอกเรื่องจังซี่เนาะ ไม่ก็บ่อยากให้เกิด แต่มันมองบ่เห็นเด้แนวหมู่นี้เนาะ
จ้ะ
รู้จักแต่มื้อเกิดมื้อตาย
แม่น แม่น แม่น
เออ สั่นละเนาะปู่
ล่วงหน้า คันรู้จักล่วงหน้านี่ โอ้ย กันไปก่อน
ฮะ
ไม่ออกมาทางไหน
อันนี้สื่อมวลชนอิสระค่ะ ช่องยูทูบ พรพารวยค่ะ ปู่ค่ะ ค่ะ
คือสิพารวยอยู่บ่ซั่น
โอ้ย คักเลยเด้
เบิ่งนี่โทรศัพท์นี่รู้ล้วน
แม่น <laughs> แสดงว่าแฟนพันธุ์แท้เพิ่นเอาเสียงคือคุ้นๆ แท้ว่าซั่นคุณพ่อเพิ่นว่า
มาเบิ่งแล้ว
เสียงคือคุ้นๆ แท้ติ
ฝากอันเบิ่งช่องน้อยๆ สุนำโชคนำแน่เด้อพ่อ
เบิ่งหมดทุกช่องแล้วนี่แม่ ไอ้หยังก็ไอ้ คู่รถเจ้าของไปจอดไป
โอ้
ขี่รถคู่ไป
เออ ขี่รถคู่ รถเพิ่นผัดเอาจอดไว้นี่แม่นบ่พ่อ
มันคนละโชเฟอร์เด้
เออ โชเฟอร์ขับคันนี้คันหนึ่ง
เออ อันครูโรงเรียนสอนเนี่ยนั่นแม่พาไปบ้าน
เออ ผัดไปรถเขาเจ้า ไปรถเจ้าของผัดจอดไว้
แม่น
ขาดมันสิไหม้เนาะพ่อเนาะ
แม่น แม่น
เออ อยู่ซื่อก็มาจอดรถให้ไฟไหม้ติ นี่ล่ะ นี่มันบ่มีหยังแน่นอนเนาะพ่อเนาะ
แล้วก็โชเฟอร์จอดปั๊บล็อก เบรกก็ล็อก
มันก็ติงคิงบ่ได้ทันตัวแม่นบ่
เกียร์ก็เข้าไว้ เอารถลากมา คนไปโยกก็บ่ตี
เออ
โชเฟอร์ยังที่สิล็อกคักล็อก
เออ บัดนี้วัดเฮานี่ตรงใดเขาเจ้ามาขอโชคขอหมานที่ว่าได้โชคได้หมานนี่พ่อ
เจ้าก็มาลำ